มาแล้วนะเพื่อนๆ โปรโมชั่นบัตรเครดิต uob นะครับ สมัครวันนี้นะครับ แล้วก็สามารถแลกนะครับ รับกระเป๋าเดินทางนะครับ มูลค่า 9,590 บาท โอ้โห มันปังมากนะครับ เดี๋ยวผมอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ uob เริ่มแล้วนะครับ เริ่มมีโปรโมชั่นสมัครบัตรเครดิตแล้วมีการสามารถแลกรับกระเป๋าเดินทางได้นะครับ มาดูข้อมูลกันนะครับ ตอนนี้มี 2 ใบนะครับที่จัดโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีใบนี้ครับ เป็น uob นะครับ privimile นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเดินทางนะครับ ชอบบินนะครับ เขาก็จะมีโปรนะครับ สมัครช่วงนี้นะครับ เฉพาะช่องทางออนไลน์นะครับ เพื่อนๆก็สมัครผ่านลิงก์เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูข้อมูลกันก่อนนะครับ ใบนี้นะครับสายชอบบินนะครับ สมัครปุ๊บรับเป็นคะแนนสะสมมูลค่า 7,500 นะครับ แล้วก็สามารถนะครับแลกรับกระเป๋าใบนี้นะครับ มูลค่า 9,590 บาทนะครับ ขนาด 6 ขออภัยครับ 26 นิ้วนะครับ ใบนี้ 26 นิ้วนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ สมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนะครับ ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะทุกคน แล้วก็ข้อกำหนดของการใช้บัตรเครดิตนะครับ นี่ตัวน้อยๆนะครับคำเตือนเดี๋ยวต้องอ่านก่อนนะ เพื่อนๆต้องใช้นะครับบัตรเครดิตเท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็ชำระได้แบบเต็มจำนวนนะครับ ขอย้ำเต็มจำนวนนะครับ ไม่เอาแบบขั้นต่ำใดๆนะครับ จ่ายเต็มจำนวนจะได้หมดตามที่เขากำหนดนะครับ แต่ถ้าจ่ายเป็นไม่เต็มจำนวนเนี่ย มันก็จะทบไปทบไปแล้วก็ไปจ่ายดอกไปเพิ่มดอกทบนู่นนี่นั่นไม่จบสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นให้จ่ายแบบเต็มจำนวนไม่เอาขั้นต่ำนะครับ ดอกเบี้ยจะได้ไม่ไปถึง 16% ต่อปีนะครับ แล้วก็เงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ อันนี้ใบแรกนะครับ ใบที่2ก็จะเป็นใบนี้นะครับ น้องใบเฟิร์นนะครับ uob Preferred ขอไป uob Premier นะครับคำว่า Preferred ติดปากมายังไงนะครับ นี่ครับ Premier ครับ ใบนี้ก็เป็นเน้นไลฟ์สไตล์นะครับ สายช้อปปิ้งน่าจะชอบนะครับ สมัครออนไลน์เหมือนกันได้ 7,500 คะแนนเหมือนกัน แล้วก็เอาคะแนนเนี่ยไปแลกกระเป๋านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านรายละเอียดข้อมูลที่บอกนะครับว่าต้องใช้ยอดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะเพื่อนๆ ก็สามารถคลิกดูอย่างที่ผมคลิกได้เลยนะครับ ส่วนที่เราจะต้องดูเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ นี่ เดี๋ยวนะรับคะแนนนี่เห็นไหม 7,500 นะครับ แล้วก็หลังจากได้บัตร 60 วันเนี่ยภายใน 2 เดือนเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาไปรูดซื้อของนะครับรูดใช้จ่ายเนี่ยมูลค่า 12,000 บาทนะครับก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ 6,000 น่ะเพื่อนๆไหวไหม มียอดค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้อยู่แล้วไหมเพื่อนๆคิดดูก่อนนะอย่างเช่นผมเนี่ยมีจ่ายพวกประกันนะครับซื้อกองทุน เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจรูดซื้อกองทุนได้ไหมประกันนะได้แน่นอนสมมติผมจ่ายประกันอยู่แล้วประมาณ 20,000 อย่างเงี้ยแล้วผมก็รูดเปลี่ยนบัตรมารูดผมก็ได้แล้วนะครับก็เอาไปแลกรับกระเป๋าได้นะครับประมาณนั้นนะครับนี่ โอเคนะเพื่อนๆอันนี้คร่าวๆนะครับหลักการมันก็จะประมาณนี้ในการสมัครบัตรเครดิตแล้วก็ ไป แลกรับกระเป๋านะครับ ประมาณนี้ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับผมแนะนำว่าเพื่อนๆ อ่านเท่าที่จำเป็นก็ได้นะครับแล้วก็ลงข้อมูลไปเลย ลงข้อมูลเสร็จยินยอมส่งข้อมูลไปเลยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะครับเขารับเรื่องเดี๋ยวเขาติดต่อมาคุยเองนะครับว่าเพื่อนๆต้องมีขั้นตอนยังไงทำอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆสงสัยอะไร ก็ถามได้เลยนะครับแบบนี้เร็วกว่านะครับในสังคมนะครับในสมัยที่คนเราอ่านหนังสือ7บรรทัดนะครับ <laughs> ขี้เกียจอ่านก็ถามเจ้าหน้าที่แล้วกันนะครับแล้วก็สมัครกับเขาได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้ลิงก์อยู่ไหนเนาะอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใต้คลิปสมมติคลิปนี้เป็นคลิปที่ เรากำลังอ่านให้ฟังอยู่นะเพื่อนๆเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับ แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับผมแปะไว้ให้นะครับก็นี่ ลิงก์จะอยู่ตรงนี้ครับหมวดบัตรเครดิตแดงๆเนี่ยนะครับแล้วก็นี่ uob กดเข้าไป ปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้าเมื่อกี้นะครับหน้านี้นะครับซึ่งบัตรใบอื่นๆก็มีนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูได้เลยนะครับ interface นี่เขาเปลี่ยนเป็น แบบใหม่และ uob นะครับมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยของแมคโครก็แถมกระเป๋านะ แถมอยู่แล้วนะครับ Lazada ก็มีเหมือนกันเห็นไหม โอเคแต่ว่า2ใบที่ผมไม่ดูเนี่ยเขาดันแคมเปญอยู่นะครับ เนี่ยข้อมูลเพื่อนๆก็อ่านได้เลยนะครับบัตรใบไหนก็ลองอ่านดูแล้วก็กดเงื่อนไขดูตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม JS14 Artworks ด้วยนะครับสมัครบัตรเครดิตก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับสวัสดีบ๊ายบายครับ